ถ้าวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 14 ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มี Netflix มีแต่คุณหมู่บ้านที่เหม็นอับ ถนนเต็มไปด้วยโคลน แล้วก็โลกยุคกลางที่พร้อมจะเปลี่ยนชีวิตคุณให้กลายเป็นฝันร้าย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่องแว่นกลม Podcast นะคะ รายการที่จะพาทุกคนดำดิ่งผ่านเรื่องราวในอดีต ตำนานและสิ่งลึกลับที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ วันนี้นะคะไอเนี่ยก็อยากจะชวนทุกคนไปฟังเรื่องราวของโลกยุคกลางที่จะทำให้คุณฝันร้ายกันค่ะมาเริ่มกันที่อาหารเช้านะคะ ถ้าทุกวันนี้คุณเนี่ยยังบ่นว่าขนมปังฝรั่งเศสที่ร้านเนี่ยมันนิ่มไม่พอนะคะ ในยุคกลางคุณอาจจะต้องยอมจูบมือช่างอบขนมปัง แค่เพื่อให้ได้ขนมปังที่มีรสชาติเหมือนขนมปังจริงๆสักชิ้นก็ได้ค่ะ เพราะส่วนใหญ่แล้วนะคะ ผู้คนเนี่ยเขากิน pottage ซุปผักจืดๆที่ต้มจนไม่มีรสชาติหลงเหลืออยู่เลย ส่วนขนมปังนะคะ ลืมไปได้เลยกับขนมปังขาวนุ่มจากเบเกอรี่เนี่ยยุคนั้นขนมปังนะคะเขาจะมีสีเข้มแล้วก็เต็มไปด้วยเศษหิน เพราะเมล็ดนะคะถูกบดด้วยหินจริงๆ ผลลัพธ์คือฟันแตกเหงือกฉีกแล้วก็เลือดซึมนั่นเอง แถมบางครั้งนะคะ ขนมปังเนี่ยยังปนเปื้อนเชื้อราที่ชื่อว่าเออร์กอตซึ่งทำให้เกิดอาการหลอน พูดง่ายๆคือคุณอาจคิดว่าข้างบ้านเนี่ยเป็นแม่มด ทั้งที่จริงๆนะคะ แค่อาหารเป็นพิษเท่านั้นเอง แล้วใครจะไปคิดล่ะคะ ว่าการล่าแม่มดในยุคกลางก็อาจจะเริ่มต้นมาจากอาหารเช้าก็เป็นได้ แล้วก็เรื่องน้ำดื่มเนี่ยก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะทุกคนถ้าอยากตายไวเนี่ยก็เชิญเลย บางครั้งนะคะที่เรากระหายน้ำเนี่ยแล้วเห็นแม่น้ำก็คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ดื่มได้สิผิดมหันต์เลยนะคะ น้ำในยุคกลางเนี่ยเต็มไปด้วยอุจจาระซากสัตว์แล้วก็สิ่งสกปรกทุกชนิดที่คุณไม่อยากนึกภาพ เพราะงั้นทุกคนนะคะ แม้แต่เด็กอายุ5ขวบเนี่ยก็ดื่มเบียร์ทั้งวันแทนน้ำใช่ค่ะเด็กๆเนี่ยก็ดื่มเบียร์กับมื้อกลางวัน ขณะที่คุณนะคะกำลังถ่ายรูปกาแฟลงอินสตาแกรมเด็กยุคกลางเนี่ยอาจจะเมาเบียร์ตั้งแต่เที่ยงแล้วก็ได้นะคะ และในยุคกลางคนเนี่ยก็เชื่อว่าการอาบน้ำเนี่ยอันตรายเพราะมันจะเปิดรูขุมขนให้โรคเข้ามา ผลคือคนส่วนใหญ่นะคะไม่อาบน้ำเป็นเดือนๆกฎง่ายๆคืออาบปีละครั้ง2ครั้งถ้าขยันพอยิ่งห้องน้ำนะคะก็แค่หม้อขับถ่ายใต้เตียงพอเต็มก็เทออกนอกหน้าต่างในเมืองใหญ่เวลาคนจะเทของเสียลงถนนเนี่ยจะตะโกนว่ากลาดิรูแปลว่าระวังน้ำก็สปอยนิดนึงเลยนะคะมันไม่ใช่น้ำแน่นอนลองนึกภาพดูนะคะว่าเราเนี่ยกำลังเดินอยู่บนถนนที่เต็มไปด้วยท่อเปิดขยะแล้วก็ซากสัตว์เน่าๆไม่แปลกนะคะที่คนในยุคนั้นเนี่ยเขาจะพกถุงสมุนไพรไว้สูดกลิ่นบังความเหม็นนั่นเองมันคือดีโอประจำยุคกลางนั่นเองค่ะส่วนการทำงานเนี่ยก็ลืมเรื่องกฎแรงงานลืมวันหยุดลืมค่าแรงที่พออยู่ได้คนส่วนใหญ่นะคะเป็นชาวนาตื่นเช้าทำงานจนหมดแรง1วันเนี่ยคือประมาณ 14-16 ชั่วโมง ไถนาเย็บผ้าเก็บเกี่ยวทุกอย่างทำด้วยมือ รายได้ที่ได้เนี่ยพอซื้อขนมปังแข็งๆได้แค่2ก้อนเท่านั้น ช่างฝีมือต่างๆเนี่ยก็สาหัสไม่แพ้กันค่ะ ช่างเหล็กสูดควันพิษทุกวัน ช่างฟอกหนังแช่มือในน้ำปัสสาวะและสารกัดกร่อน ผลลัพธ์คืออายุสั้นแล้วก็กลิ่นติดตัวไม่ออก เด็กๆเนี่ยก็หนีไม่พ้นเลย เริ่มเป็นศิษย์ฝึกงานตั้งแต่อายุ7ขวบ ใช้ชีวิตแทบไม่ต่างจากทาสจนโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วถ้าคุณป่วยแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะโอกาสรอดของคุณลดลงเหลือครึ่งหนึ่งทันที ยุคนั้นนะคะยังไม่รู้จักเชื้อโรค คนเชื่อว่าโรคมาจากอากาศเสีย หรือของเหลวในร่างกายไม่สมดุล วิธีรักษาคือกรีดเลือดเพื่อระบายของเสีย ไม่หาย ไม่เป็นไร มีปลิงเตรียมไว้ให้อีก70ตัว ผลคือคุณไม่ได้ดีขึ้น แถมหน้าซีดเหมือนผีเดินได้ ไม่มีแอนติไบโอติก แค่หวัดธรรมดาเนี่ยก็ฆ่าคนได้แล้ว ส่วนยารักษาโรคผิวหนังบางอย่างเนี่ยคือดื่มปลอดใช่ค่ะยาที่ฆ่าคุณได้เร็วกว่าตัวโรคเองเสียอีก และหากบังเอิญคุณถูกกล่าวหาว่าขโมยขนมปัง ในยุคนี้คุณอาจเสียแค่เงินค่าปรับต่างๆค่ะ แต่ในยุคกลางเนี่ยคุณอาจเสียมือหรือหัว มีมากกว่า 200 ความผิดที่ลงโทษถึงตาย และวิธีพิสูจน์ความบริสุทธิ์เนี่ยก็สุดจะไร้เหตุผลเลยค่ะ อย่างการพิสูจน์ด้วยเหล็กร้อน ถือเหล็กร้อนแดงไว้ แล้วถ้าแผลหายใน 3 วัน แปลว่าคุณบริสุทธิ์ แต่ถ้าแผลติดเชื้อคุณเป็นคนผิดและอีกวิธีพิสูจน์ความบริสุทธิ์นั้นก็คือการทดสอบด้วยน้ำค่ะ คือคุณเนี่ยจะถูกมัดแล้วโยนลงทะเลสาบ ถ้าจมคือคุณบริสุทธิ์ แต่สุดท้ายก็ตายอยู่ดีนะคะ ถ้าลอยขึ้นมาคุณคือแม่มดหรือพวกนอกรีตนั่นเอง สรุปง่ายๆก็คือคุณไม่มีทางรอดนั่นเองค่ะ พอมาถึงตรงจุดนี้นะคะ คุณอาจคิดว่าคนยุคกลางเนี่ยลำบากขนาดนั้นคงต้องมีอะไรสนุกๆให้ทำบ้าง แต่จริงๆแล้วกิจกรรมยอดนิยมของคนสมัยนั้นเนี่ยก็คือการได้ดูคนถูกประหาร ดูสัตว์ต่อสู้กัน หรือขว้างขยะใส่คนที่ถูกขังในกรง มันคือเรียลลิตี้โชว์ในยุคกลางนั่นเอง เวอร์ชั่นแบบว่ามีหัวหลุดจริงๆออกมานั่นเองล่ะค่ะ และยังไม่พอนะคะ คุณเนี่ยต้องเจอกับสงครามและโรคระบาดตลอดเวลากาฬโรคฆ่าชีวิตชาวยุโรปไปเกือบครึ่งหนึ่ง กองทัพปล้นหมู่บ้าน เผาพืชผล ทำร้ายผู้หญิง และเมื่อเมืองถูกล้อม คนต้องอดตายจนถึงขั้นกินหนู หรือแม้แต่กินกันเองด้วยล่ะค่ะ ในหนังยุคกลางเนี่ยอาจดูโรแมนติก มีอัศวิน ปราสาท แล้วก็ธงสวยๆ แต่ความจริงนะคะ มันคือหนังสยองขวัญดีๆนี่เอง อาหารเน่า น้ำสกปรก โรคที่รักษาไม่ได้ การลงโทษอันโหดร้าย และสุขอนามัยที่เป็นศูนย์ แน่นอนค่ะว่าหากคุณหลุดเข้าไปในยุคกลางก็อาจอยู่ไม่รอดแม้แต่วันเดียว และถ้าคุณคิดว่าชีวิตในตอนนี้มันยากเกินไป ก็แค่จำไว้นะคะว่าคุณเนี่ยยังไม่ต้องนอนข้างหม้อขับถ่ายเน่าๆกับขนมปังปนหินหรือการรักษาด้วยปลิง70ตัวสุดท้ายนี้นะคะไอก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามฟังคลิปนี้จนจบและถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดซับช่องแว่นกลม Podcast ไว้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ